ครับอู่ไพฑูรย์การเกษตรนะครับวันนี้ก็นะครับผม นะครับลูกค้าแล้วนะครับ เอารถนะครับ มาติดที่อู่นะครับแล้วก็ เอาผานขุดมันน้ำ อันหนึ่งนะครับ คันนี้เป็นรถนะครับมหินทรานะครับรถอินเดียพี่น้องนะครับหลังคา มหินทรานะครับ เชิญเอาเหลี่ยมนี่นะบ่ได้เด้อ จ้ะ นะครับเป็นรถอินเดียนะครับเด้อ นะครับ พี่แม่เบียดพี่ไหม ไอ้มันบิดอันนี้ไหม ออกเลยพ่อออก เบียดนะพี่เบียดนะพี่ พอดีฝนตกไปหน่อย ออกไหมพ่อออกเขาจะเบียดนะพี่ อย่ามาทางพี่ นะเดี๋ยว มาพี่ อีก พอสำคัญละ นะครับผานขุดมันตัวหนึ่งพี่น้อง คือน้ำเงินนะครับ ท่านได้ติดสติกเกอร์นะครับร้อยมันแล้ว นะครับ มหินทรานะครับคันแรกนะครับผม ติดน้ำหยกมันกับไข่เขานะครับนี่ครับ เรานะครับ ลักษณะโครงสร้างเขาก็ประมาณนี้นะครับเด้อ ลองเบิ่งเอานะครับ เปียกเครื่องหนึ่งบ่เปียกเครื่องหนึ่ง ครับบรรยากาศ หลายอย่างพี่น้อง อื่นนะครับก็ติดเตรียมตัวนี้ ขึ้นไปจังหวัด เลยนะครับ ก็คีบอ้อยก็นะครับครบหลายคันพี่น้องนะครับ นี่หัวคีบอ้อยนะครับ กำลังขึ้นหัวนะครับว่าที่แล้วนะครับเฮ็ดยากเติบอยู่เด้อพี่น้องคีบอ้อย แล้วก็ตัวนี้ถังท่วงนะครับ อันนี้ก็เป็นของนะครับ36แรง อันนี้นะครับของคันนี้นะครับเพิ่นเอาถังท่วงน้ำนะครับตัวนี้ ก็จะไปส่งมื้ออื่นนะครับ กำลังไล่เก็บอะไรอยู่นะครับเพราะคีบอ้อยมันก็หลายอย่างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นของ ยันมาผู้หลวงนะครับ ยันมาผู้หลวง แล้วก็จะมีของ เอียงอ่ะ ของ52แรง52แรงอยู่ใส่เงินทอนผู้เขียวนะครับ52แรงผู้เขียว นะครับแล้วก็ที่เป็น39แรงยันมานะครับตัวนี้ นี่36ที่ออกมืออื่นนะครับเดี๋ยวนี้ ส่งก่อนวันที่24นะครับ พร้อมถังถ่วงนะครับถังถ่วงกับคีบ แยกกันตั้งห่างนะครับ นะครับ กำลังขึ้นหัวคีบนะครับ นะครับเรียบร้อยนะครับผม ส่งงานนะครับเตรียมกลับโนนศิลานะครับมหินทรา50นะครับ จากค่ายอินเดียนะครับตัวนี้ ครับช่วงกลางนี่ ตัวนี้นะครับ พอไอ้แล้วไอ้เอาตัวดิดผ่าพร้อมนะครับกับผานขุดมันตัวหนึ่ง ตัวเชื่อนเดือนหน้าเดี๋ยวเอาผานขุดใส่ นะครับ เดี๋ยวเอาผานขุดมันใส่มหินทรานะครับ ใส่แล้วครับนวลมาใส่ผานน้ำกันซอยกัน นะครับเสร็จจากนี้ก็จะขึ้นของนะครับผม ขึ้น36แรงนะครับกับถังทวง นะครับขึ้นคันนี้นะครับ ขึ้น36แรงนะครับไปอำเภอ ไอ้วังสะพุงนะครับผมจังหวัดเลยนะครับ เฮ้ย เอาผานขุดซอยกันเนาะ นะครับไอ้เราตั้งผานขุดมันพร้อม
ว่า
ตัวนี้อยู่12,000นะครับเด้อ
ดากมาบันกันนี่ครับใจน้ำ
เดี๋ยวโจมมาซอยกัน
ก็หนัก
ใช่ละหนักอยู่ ไปแม่ผู้ใดแห้งๆอ่ะ ขอผู้ชายร่างกายกำยำ
ละเด็กว่าสองตัวลูกมันหามา
นะครับเดี๋ยวก็ที่ประกอบหัวคีบนะครับเดี๋ยวประกอบหัวคีบนะครับ สร้างไงเพิ่นกำลังตั้งนะครับเฮ็ดงานอยู่ นะครับตัวนี้ ก็สำหรับผู้ใดอยากได้ก็สั่งเข้ามาได้นะครับสำหรับ แนวยกมันแนวคีบ นะครับมื้อเช้า FT เก่านะครับ ทางจังหวัด ไอ อำนาจเจริญนะครับปทุมราชนะครับที่เพิ่นเคยสั่งครับผม นะครับก็โทรมาสั่งอีกนะครับผม กองเลยตอน ดึงอันนี้เลย ตัวนี้กะนะครับมหินทรานะครับ นะครับตัวกระบอก control ไม่เบิดทุกอย่างนะครับแยกระบบให้เบิด นะครับผม มาพร้อมกับตัวดีดผ้านะครับตัวนี้ ของเพิ่มเงินเทียบ1,500นะครับได้ตัวดีดผ้านะครับ นะครับตัวนี้ นะครับ ถังท่วงในพายเบื้องถังท่วงนะครับถังท่วงกะนะครับแยกขายนะครับเด้อ นะครับหัวคีบนะครับผลิต ตัวนี้ก็เป็นอุปกรณ์พวกกระบอกนะครับเต็มเปี้ยนะครับเตรียมไว้พี่น้องเขา นะครับแล้วกำลังไล่อัดสายอยู่พี่น้องนะครับ อัดสายไฮดรอลิกนะครับผม นี่ก็ กระบอกเป็นตับเป็นตับนะครับเพราะว่าซ้ำนี่กับพอนะครับ เพราะว่าผมก็เอามาเรื่อยแต่ละ30 40กระบอกนะครับเอามาแต่งนะครับต้องแต่งก่อนนะครับ ต้องเอามาแต่งใส่บูทใส่ จอหูใหญ่ นะครับแล้วก็ตาเกี้ยวนะครับผม นะครับเอาเป็นตับเป็นตับเลยนะครับ มหินทรานะครับตัวนี้นะครับ ไปเรามาจากอำเภอโนนศิลาโนนศิลานะครับก็หลายพี่น้องเด้อ เอาน้ำหยกมันนะครับ มันเป็นหยัง มันเป็นหยังมันบ่ได้สิ
สองตัว
คือมาขายก่อนตอน ดึงแหมดึงแหม นั่นละ ฟางลงอีก
ใช่ไหม
หูลางก็ได้ เราหูลาง
เดี๋ยวละ
ครับ
ที่ห่างอยู่ตรงนั้น
ไปตัวหนึ่ง
ไปว่าอะไรเลย
เอาตัวหนึ่งคือบ่ได้บัดตัวหนึ่งคือได้
ก็แถมมาเด็ด เอาตัวใหญ่เด้ สองตัวใหญ่สลับตัวใหญ่มีว่าข้างหน้า เอามี ผู้บ้านไงโอ้ผมเอามาบ่ถือ
เอาหยังร้อยก็ได้
ตามเลย
เอาของเฮาด้วย
ตามแล้ว
นั่นละ
ยาว
หูเทิงมาที่นี่นั่นละนิ้วหนึ่งอ่ะ ได้อันนี้ นะครับ ตัวนี้นะครับใบเบอร์24ป่ะพี่น้องนะครับ
เอาใส่กระหาดวดเนี่ยที่โยกอยู่
ยกขึ้นมาเลย เอาสไลด์นะ
กระบอกแข้งแต่ที่แรกกระบอกแข้งเนาะ วางผ่านลงเดี๋ยว กะ เรียบร้อยนะพี่น้องสำหรับผู้ใดอยากได้ก็สั่งเข้ามานะครับ ตัวนี้นะครับพี่น้องมันจะเป็นถังหม้อแบตนะครับเด้อมหินทรา จักบาทจ่ายแล้วเด้อล่ะ นี่บ่
ใส่รถใหญ่เลยแกงออกแกง
นี่ก็บอกคอนโทรลใหม่เบิดนะครับ เอาพี่น้องเนาะจะไปพ้อกันนะครับผม อยู่พุ่นละ อยู่นะครับขี้บอยอยู่จังหวัดเลยนะครับวังสะพุง ขี้บอย36แรงกับ ถังทวงตัวหนึ่งนะครับสำหรับผู้ใดอยากได้ก็ตั้งจองเข้ามาได้นะครับ หลังจากติดตั้งเสร็จเฮากะนะครับมาเอา นะครับ รถขึ้นนะครับผม ครับนะครับโนนศิลา นะครับ มาพร้อมกับผานขุดมันตัวยกมันมหินทรานะครับ มาในแนวค่ายอินเดียพี่น้องค่ายอินเดียนะครับด้วยนี่ คันแรกของอูนะครับที่เขาติดนะครับตัวนี้มหินทรา50แรง นะครับ ของอินเดียพี่น้องนะครับเด้อ พี่น้องเบิ่งเอานะครับตัวนี้ แต่หลายคนอาจจะมีรุ่นนี้นะครับก็สามารถติดตั้ง นะครับไม่ว่าจะเป็นคีบแนวยกมันนะครับแนวตักนะครับ ก็สามารถติดตั้งให้พี่น้องเขาได้นะครับ มหินทรานะครับ50นะครับ ไปโซโซ